สั่งไม่ถึงก่อน5 โมงมันจะได้ไว
จ้า
ของแม่เห็นนานได้เนี่ย
เออใช่
pre-order หรือเปล่า
แล้วมันมีอะไรอ่ะมีอัลฟาอ๋อนี่มันแสงอัลฟาแสงอัลฟาอันโตลิก
อร่อยมากเลยค่ะ
อะไรอร่อยมาก เอิญฝันเด้อเอิญฝันมาแล้วเอิญฝันเอ้ย
ขนมอบกรอบ โอ้เขาจบกันไปเป็นชั่วโมงแล้วแม่
ฝันเด้อฝันเด้อฝันมาแล้ว อันนี้ดูคุณแม่คุณแม่ใหญ่ คุณแม่ใหญ่กำลังทำกับข้าวทำอะไรครับวันนี้คุณแม่
ขนาดลูกตัวเองแท้ๆยังไม่ได้เลยเลย
ฮะ
ไปเลยเหลืองมึง ใหญ่
ใคร
มึงใคร
แล้วสมบัติทุกชิ้นทุกอันมันอยู่ที่ใครล่ะลูก
อยู่ที่พ่อ กับแม่
นี่ไก่ นี่ผักบุ้ง อันนี้กำลังเปล่าๆนะน้ำ ไหนดูไอ้นี่ดิดูอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
มันหอย
โอ้โห ฝรั่งฮะ เขาเรียกอะไรนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง
นี
หน่อไม้ฝรั่ง
โป๊เหน่งอาณาจักรฟู้ด
่หน่อไม้ฝรั่งทอด นี่จ้าหน่อไม้ฝรั่งทอดกำลังเลยโอ้โห
โป๊เหน่ง เล่าทุกเรื่องครับ อาสา
จ้า เดี๋ยวกำลังดูไอ้นั่นก่อนหน่อไม้ฝรั่งผัดน้ำมันหอย
ไม่เคยเห็นไง
โอ้หอมเป็นตะแซ่บดินี่เห็นไหม มับเข้าไป
ทำไมดูพี่โบพี่โบ
อะไรจูโบจูโบ นี่ฟังเสียงดูดิโอ้โหฟังเสียงดูนะครับ
เจสซี่เขาเกียงคลองหนึ่ง
ฟังเสียงดูนะครับ
อาจารย์นะลูกเชฟเตรียมแล้ว
เอาจานมาเร็วจานมาเร็ว
อ่ะกำลังนั่งแบบยากลำบากเลย
โอ้โหฟังเสียงมาแล้วครับ
ต้องฮะ
ฟังเสียงฟังเสียง โอ้โห
กินขนม
นี่ดูกลิ่นนี่
ขนม
นี่ดูกลิ่นนี่ขนาดกลิ่นนะครับเฉพาะแค่กลิ่นอย่างเดียวนะครับนี่
เตรียมให้
เฉพาะแค่กลิ่นอย่างเดียวนะครับ ไดเรกยังมาเลยไดเรกยังมาตามกลิ่นเลยคิดดูเลย <laughs> นี่เฉพาะแค่กลิ่นอย่างเดียวนะ
คุณแม่ ห้องฮะ
กลิ่นผัดหน่อไม้ฝรั่งนะดูดิไดเรกโอ้โหไดเรกมานอนกันเกลื่อนเลยไดเรก
อะไรเป็นอะไร
เห็นไหมไดเรกมานอนกันเกลื่อนเลย นี่ นี่ นี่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 ไดเรกนี่ไดเรกอันนี้เขาเรียกไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์หันมองหน้าหน่อยแล้ว
น้ำมัน
นี่มาเลยครับ กลิ่น มาแล้วใส่จานใส่จาน
เดี๋ยวมันไหลลงเลยแม่ จะไม่ไหลหรอ
ใส่จานโอ้โหกลิ่นผัดหน่อไม้ฝรั่งมา
เดี๋ยวก็ไปแบ่งเอานะบัสแบ่งใส่จาน
ก ดูกระทะเอาแล้วกันว่าเก๋าขนาดไหนนะฮะ
ไม่ก็ไปตักใส่จานเดียวกันเลยมันจะได้ไม่ต้องล้างเยอะ
ดูกระทะแล้วว่าเก๋าขนาดไหนดูดิ
อืม
ป๊าดออกมาใกล้ๆนี่
ยกไป เดี๋ยวล้างโอ้ยร้อน
โอ้กลิ่นเป็นไงนี่ควันขโมงเลยเห็นไหมเห็นไหมกลิ่นโอ้โหยกไปเลยยกไปเลย
อยากกินยอดมันว่ะ
สุดยอดแห่งความหอมนี่ดูเลยครับตามมาติดติดตามมาติดติดเลย จืดเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เอาไว้ ทุบกระเทียมต่อลูกทุบกระเทียมก่อน
ไหน เอาทุบกระเทียมต่อเลย ผัดต่อผัดต่อ อันนั้นผัดผักบุ้งไฟแดงเลยต่อ
อยากกินยอดเยอะ
บืดมาอะไรเนี่ย
อ่ะทุบแล้ว
บัด
โอ้โหนี่
บัด
นี่เอาอันนี้
ไก่
กินยอดให้หน่อย
ทุบเอา ทุบทีละน้อยลูกแบ่งทุบเอา
ครับไก่เอาทุบกระเทียมเลยทุบกระเทียม
เอายอดให้แกดู
ปับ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 ทุบกระเทียมเข้าโอ้โหโอ้โห
ยอด
กระเทียม เดี๋ยวนะชิมนะหยิบหน่อไม้ฝรั่งชิมเลยดิหยิบหน่อไม้
มือไม่ว่าง
ดูควันขโมงเลยไหมเนี่ยดูควันดูควันโอ้ดูควันดูควันน่ากินขนาดไหนดูดิเนี่ย
อ้าวใครผัดผักบุ้งกระทะดำ
เรามาดูกันนะครับผักบุ้งไฟแดงผัดกันยังไงนะครับ
กระทะดำ
นี่ผักบุ้งไฟแดงนะครับเราจะ
บุ้งกระทะดำ
อะไรกันเนี่ยนะครับกระทะดำ กระทะดำไอ้หนูก็หยิบกินใส่ปากอย่างเดียวโอ้โห
อร่อย
เห็นไหม เห็นไหมโอ้ย ดูควันขโมง
บาสเอามาเลยลูกเอามา
เอาน้ำมันใส่เข้าไป
ใส่ลงไปเลยลูก
ใส่กระเทียมไปแล้วครับโอ้โหนี่นะครับ
เคสกี้ข้าวแกงของ
นี่แล้วไฟดูไฟลุกครับ อันนี้ไฟไม่ต้องลุกเพราะกระทะมันเล็ก นี่ ดูแค่ควันขโมงนี่ก็รู้แล้วครับ ว่าแซ่บขนาดไหน นี่ดูควันขโมงเลย มาโอ้โห
โอ้ยเหี่ยหมดแล้ว
ควัน ครับ ดูใส่อะไรใส่ลงไป ใส่ลงไป
อ๋อนั่นแหละ
แล้วเต็มจอเลยครับ โอ้โห เป็นไงครับ โอ้โหควันขโมงเลยครับ นี่ดู นี่แซ่บไม่แซ่บดู โอ้โห อร่อยมากเลยนะเนี่ย รับรองได้
ผักบุ้งไฟดำครับ
ดูกระทะก็รู้แล้วว่าเก๋าขนาดไหน โอ้โหสุดยอดสุดยอดนี่ไฟลุกแล้วครับ สุดยอดสุดยอด
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว